ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แต่งงาน หลังจากที่สงครามได้จบลง ทุ่งหญ้าเผ่าเฉวียนหยงในเวลานี้ ได้ถูกสร้างให้เป็นอาณาจักรในการปกครองของเป่ยหลง นี่เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของหอการค้าปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะเป็นชูเทียนก็ดี เมิ่งชิงอู่ก็ดี พวกเขาทั้งสองต่างก็ตระหนักได้ถึงปัญหา เพราะหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น มันก็เหมือนกับกลุ่มอิทธิพลภายนอก หากว่าต้องการจะขยายไปเมืองอื่นๆรอบๆป่าแห่งความวุ่นวาย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดายเลย ป่าแห่งความวุ่นวายนั้น เต็มไปด้วยอารยธรรมอันป่าเถื่อนที่ไร้ที่สิ้นสุด ดินแดนดังกล่าวนั้น เป็นเหมือนกับดินแดนที่ซับซ้อนวุ่นวาย เป็นดินแดนที่ไร้กฎเกณฑ์ ทั่วทั้งป่าแห่งความวุ่นวาย มีกลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งมากมายนับไม่ถ้วน ในขณะที่เมืองฉีจี ที่เป็นเมืองอิทธิพลในนามของป่านิรันดร์ เป็นความจริงที่ว่าป่านิรันดร์นั้นไม่ได้ช่วยเหลืออะไรพวกเขามากมายนัก แม้วันนี้จะเป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะประมาทได้เลย ในไม่ช้าก็เร็ว พื้นที่รอบๆนั้นจะเกิดการต่อต้านจากกลุ่มอิทธิพลอื่นๆอีกมากมาย ที่จะกระหน่ำเข้ามา มันก็ไม่ยากที่จะคาดเดาได้ ในอนาคตข้างหน้า พวกเขาจะต้องพบเข้ากับข้อจำกัดมากมาย แม้แต่การเปิดพื้นที่ต่างๆออกไปนั้น หากว่าสร้างโรงงานขึ้น ตลอดจนค่ายทหาร และทำเหมืองแร่ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะนำเอาอันตรายจากเหล่าคนที่อิจฉาเข้ามาได้ ตอนนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเพิ่มความแข็งแกร่งและทรัพยากร การย้ายฐานการผลิตนั้น สุดท้ายแล้วก็ออกมาจากวงล้อมของกลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่ โดยการใช้เทคโนโลยีการเคลื่อนย้ายที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ก็ยังดีกว่าการต้องลงทุน และขยายสิ่งก่อสร้างต่างๆท่ามกลางความเสี่ยงภัย เมืองหุ่นเชิดอาณาจักรเป่ยหลง เป็นชื่อที่หอการค้าปาฏิหาริย์ได้ตั้งขึ้นมาแทนที่อาณาจักรเฉียนหยงนั่นเอง บริเวณรอบๆอาณาจักรเป่ยหลงนั้น มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่เป็นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นเมืองปกครองตัวเองในการควบคุมของหอการค้าปาฏิหาริย์ โดยเมืองชิงอู่ได้ทำการศึกษาพื้นที่ทางภาคเหนือของอาณาจักรหนานเซี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นอย่างมาก ประกอบด้วย เขตแดนหวังยี รัฐซัง และทุ่งหญ้าเฉียนหยง พื้นที่รอบๆนั้นเป็นพื้นที่ลาดลงไป ทุ่งหญ้าเฉียนหยงจะเป็นที่ราบสูงที่มีขนาดใหญ่มากๆ สามารถที่จะก่อตั้งเป็นเขตแดน สี่ถึงห้า อาณาจักรได้อย่างชัดเจนเลย แต่โดยพื้นฐานแล้วเป็นพื้นที่ที่ไม่ดีนัก เพราะด้วยอสูรวิญญาณดั้งเดิมนั้น พวกมันเป็นพวกที่ไม่ฉลาดนัก จึงได้มาเลือกสร้างอาณาจักรในพื้นที่ราบ โดยที่ไม่มีอะไรป้องกันเลย ทุ่งหญ้าเฉวียนหยงนั้นเป็นพื้นที่ราบกว้างกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ลึกเข้าไปหลายหมื่นลี้ เป็นพื้นที่ราบอบอุ่น ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆ ในอนาคตวันข้างหน้าสามารถที่จะสร้างอาณาจักรศูนย์กลางได้ แต่ในเวลานี้ทุ่งหญ้าเผ่าเฉวียนหยงดูรกร้าง มีอสูรวิญญาณไม่กี่ล้านตน นับว่าเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าที่หาเจอในหลายหมื่นลี้นี้ สถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัย เป็นผืนดินที่สามารถนำมาพัฒนาได้ สามารถสร้างมูลค่าได้อย่างมากมายเลย แต่คงจะมีเพียงแค่อสูรวิญญาณเท่านั้นที่โง่งม ที่ไม่รู้จักวิธีในการพัฒนานั่นเอง ทุ่งหญ้าเฉวียนหยงที่เป็นอาณาจักรในการปกครองได้ถูกจัดตั้งขึ้นมาแล้ว โดยอาณาจักรนานเซียที่มีผู้สนับสนุนเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ หากว่าทำให้อาณาเขตทางภาคเหนือมั่นคงได้ ซึ่งมีทรัพยากรทางธรรมชาติ และสามารถทำเหมืองได้อีกมากมาย สุดท้ายแล้วผลกำไรทั้งหมดก็จะกลายเป็นของอาณาจักรต้าเซียนั่นเอง เมื่อพื้นที่ทางภาคเหนือและใต้เชื่อมต่อกัน ไม่ต้องเอ่ยเลยว่าพวกเขาก็ไม่ต่างจากระดับอาณาจักรจั้นกวา ซึ่งจะกลายเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ในที่สุด เรื่องดังกล่าวนี้ได้มีการตัดสินใจยินยอมกันทั้งหมดแล้ว ฉู่เทียนได้มีการมอบหมายจัดการเรื่องต่างๆ ดังนี้ ตงฟางเห่าเหรินให้ท่านเป็นแม่ทัพรักษาการ ดูแลป้อมปราการด่านหน้าทุ่งหญ้าเฉวียนหยง และปกครองทุ่งหญ้าเฉวียนหยงในครั้งนี้ หลู่ซือ เจ้าจงนำต้าจีซือเผ่าซาแมน มาเผยแพร่ในทุ่งหญ้าเฉวียนหยง ออนอเตอร์ เจ้าจะเป็นคนดูแลกลุ่มอิทธิพลเผ่าต่างๆของทุ่งหญ้าแห่งนี้ แผ่นดินแห่งนี้อุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ไพศาล สามารถที่จะแบ่งการปกครองและอยู่อาศัยได้เป็นจำนวนมาก พวกเจ้าจะปกครองได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเจ้าแต่ละคน เมื่อได้ยินการสั่งการของฉูเทียนถึงกับทำให้ทุกคนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ออก หลู่ซือ หลู่ซือนั้นเป็นจีซือลัทธิซาแมนของเมืองฉีจี เขารู้ดีว่าทุ่งหญ้าเฉวียนหยงแห่งนี้เหมาะที่จะก่อตั้งลัทธิซาแมนขึ้นมาใหม่ เพราะเผ่าหลักของทุ่งหญ้าเฉวียนหยงดูทุกข์ยากและลำบากเป็นอย่างมากเลย ในเวลานี้พวกเขาเพิ่งได้รับความพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวดมา นี่จึงเป็นโอกาสในการบุกเบิกลัทธิของซาแมนนั่นเอง ตราบเท่าที่หอการค้าปาฏิหาริย์สนับสนุนและอยู่เบื้องหลังแล้วก็ ลัทธิซาแมนจะต้องเป็นที่นิยมกับทุกคนในดินแดนแห่งนี้ ในขณะเดียวกัน หลู่ซือก็ดูเป็นกังวลอยู่เล็กน้อย พร้อมกับกล่าวออกมาว่า ตาเหรินเจ้าเมือง ทุ่งหญ้าเฉวียนหยงนั้น เออ แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม แต่ทว่ามันห่างจากป่าของพวกเราเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะมีหอคอยนำส่งที่สามารถเดินทางมายังรัฐกลางได้เลย แต่ทว่าระยะทางจากทุ่งหญ้าเฉวียนหยงและรัฐกลางนั้น มันก็ยังห่างไกลกันอยู่ ซึ่งพวกเรายังต้องเดินทางอีกหลายวัน ข้าเกรงว่าคนของข้าอาจจะไม่สามารถช่วยได้อย่างเต็มที่นัก เอ๊ะ นี่เจ้าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาอย่างนั้นหรือนี่ เจ้าวางใจได้เลยข้าไม่ปล่อยให้ล่าช้าเช่นนั้นอย่างแน่นอน จากรัฐกลางมายังทุ่งหญ้าเฉียนหยงนั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่อยู่ไม่น้อยเรื่องนี้ข้าเองก็กำลังพิจารณาอยู่ข้าคิดว่าจะก่อสร้างหอคอยนำส่งที่อาณาจักรเป่ยหลงในไม่ช้านี้ในอนาคตนั้นอาณาจักรเป่ยหลงก็จะมีหอคอยนำส่งซึ่งสามารถเชื่อมต่อเส้นทางกับเมืองฉีจีได้และพวกเจ้าก็จะสามารถเดินทางจากพื้นที่ทั้งสองได้อย่างสบายเลย เมื่อได้ยินเช่นนี้เหล่าหัวหน้าเผ่าตนอื่นๆต่างก็เต็มไปด้วยความยินดี ใช่แล้วนี่คือผลประโยชน์ก้อนใหญ่เป็นอย่างมากของพวกเขา หากว่าสร้างหอคอยนำส่งขึ้นมาได้แล้วแล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็แทบจะไม่ต่างจากสวนหลังบ้านเมืองฉีจีเลย ทุกคนในเมืองฉีจีก็จะสามารถเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา ไม่นานปัญหาหลายๆอย่างที่พวกเขาเป็นกังวลก็ถูกจัดการไป เหล่าหัวหน้าของเผ่าต่างๆก็จะไม่ถูกผูกติดเอาไว้กับสงครามและกลุ่มอิทธิพลอื่นๆนอกอาณาเขตป่าเพราะคนในเผ่าของพวกเขาสามารถที่จะเดินทางอพยพหนีมาได้ตลอดเวลานั่นเอง สำหรับการสร้างหอคอยนำส่งในทุ่งหญ้าเฉียนหยงนั้นมันจะสามารถสร้างความสะดวกสบายได้เป็นอย่างมาก เมืองชิงอู่ที่ขมวดคิ้วอยู่ถึงกับกล่าวออกมาว่าแต่พวกเรายังไม่มีวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการก่อสร้างหอคอยนำส่งเหล่านี้เลยนะ แต่มันก็จริงนี่คือปัญหาที่ฉูเทียนปวดหัวเช่นกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีแกนกลางศิลาเนตรแห่งดวงดาราในการสร้างหอคอยนำส่งแล้วแต่ศิลาคริสตัลต่างมิตินั้นยังเป็นวัตถุดิบที่ขาดแคลนอยู่ แม้แต่ในคลังสินค้าของโนมเองวัตถุดิบดังกล่าวนี้ก็ถูกฉูเทียนใช้ไปหมดแล้ว และวัตถุดิบที่หายากเช่นนี้จะสามารถหามาเพิ่มได้อย่างง่ายดายอย่างนั้นหรือไม่มีทางสรอกทำได้เพียงแค่มองมาจากที่อื่นและต้องเสาะแสวงหาอย่างจริงจังก็เท่านั้น ชูเทียนจึงกล่าวออกมาว่า พวกเราต้องแยกกันหาแล้วท่านหญิงท่านรับผิดชอบหาซื้อภายในป่านะข้าจะรับผิดชอบค้นหาดินแดนทางทิศเหนือและตลาดรอบๆอาณาจักรภายนอกบางทีอาจจะมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวสิ่งอื่นๆด้วย เพราะหากว่าหอการค้าปาฏิหาริย์สามารถหาช่องทางติดต่อกับตลาดภูมิภาคอื่นได้แล้วแล้วก็พวกเราอาจจะได้ช่องทางการตลาดเพิ่มจากอาณาจักรรอบๆนี้เลยก็ได้ สำหรับอำนาจของอาณาจักรเป่ยหลงภายในวันเดียวยังไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ ส่วนหอการค้าปาฏิหาริย์ที่มีเงินและทรัพยากรมากมายในเวลานี้ปัญหาก็อยู่ที่เวลาแล้ว ในตอนนั้นเมืองชิงอู่ได้นำคนอื่นๆอีกหลายคนกลับไปยังเมืองฉีจี เมืองฉีจีในเวลานี้ยังมีอีกหลายร้อยอย่างที่ต้องทำไม่สามารถที่จะปล่อยให้ไม่มีผู้นำได้ นางจึงเดินทางกลับไปพร้อมกับปัญญาพูดและสร้างระบบบริหารจากส่วนกลางขึ้น หลายเดือนมานี้ต้องอยู่ในป่าเป็นเวลานาน มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับชูเทียนอยู่เหมือนกัน แต่การสร้างอำนาจทางการเมืองของอาณาจักรเป๋ยหลง จะทำให้เป็นประโยชน์ในการซื้อวัตถุดิบจากอาณาจักรรอบๆ ชูเทียนในเวลานี้จึงวางแผนที่จะยกระดับการติดต่อกับอาณาจักรรอบข้างนั่นเอง แต่เรื่องดังกล่าวนี้ หนานกงหยุนและเวยเวยอันไม่ได้มีหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย แม้ว่าพวกนางต้องการจะช่วยเหลือชูเทียน แต่ชูเทียนก็ยังไม่อนุญาต เพราะพวกนางยังมีเรื่องที่ต้องสะสางอยู่อีกมากมาย ทำให้ต้องกล้ำกลืน เดินทางกลับไปยังเมืองฉีจีพร้อมกับเมืองชิงอู หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้น ราชาหนานเซี่ยตงฟางเชียนที่ตำหนักจักรพรรดิเดิม เขาได้ทำการเปลี่ยนราชวงศ์เป็นอาณาจักรต้าเซี่ย ดินแดนภาคเหนือนั้นมันได้เสียหายหนักจนเกินไป จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาอย่างใหญ่หลวง ซึ่งอาณาจักรต้าเซี่ยในเวลานี้ได้ยกระดับให้รัฐกลางเป็นเขตปกครองตัวเอง และมีราชาองค์ใหม่ขึ้น ส่วนรัฐซังและรัฐลูนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลง โดยราชวงศ์ใหม่นี้จะมีเขตแดนหวังยี และเขตแดนภาคเหนือที่ยึดคืนมาได้ พร้อมกับทำการแบ่งอาณาจักรต่างๆออกเป็นเจ็ดแห่ง โดยอาณาจักรหนานเซี่ยนั้นได้ขยายออกไปทางทิศเหนือ ใต้ ออก ตก ทำการยึดครองดินแดนเหล่านั้น โดยมีสามอาณาจักรขนาดใหญ่ในการปกครอง พร้อมกับที่อาณาจักรต้าเซี่ยจะมีแคว้นทั้งหมดสิบหกแคว้น พื้นที่ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเท่า หากว่านับพื้นที่ที่ปกครองแล้วแล้วก็ อาณาจักรต้าเซี่ยในเวลานี้ นับว่าเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ หลังจากที่มีการแต่งตั้งราชาต้าเซี่ยขึ้นมาปกครอง ภาคใต้จะมีอาณาเขตที่ต้องปกครองสามแห่ง ภาคเหนือก็มีอีกสามแห่ง ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นคนสำคัญของหอการค้าปาฏิหาริย์เข้าไปดูแล ยกตัวอย่างเช่น ตงฟางเห่าเหริน ต้าเซจือกูเซียนซิว และก็ตาเฒ่าหยุนเทียนเหอ พร้อมกันนั้นยังมีคนของตระกูลหนานกง และตระกูลซ่างกวนที่จำเป็นต้องให้ความสำคัญด้วย โดยอาณาเขตทั้งหกแห่งของอาณาจักรต้าเซี่ยได้ทำการก่อตั้งขึ้นแล้ว เป็นเขตควบคุมพิเศษ ซึ่งมีหอการค้าปาฏิหาริย์และอาณาจักรต้าเซี่ยในการช่วยพัฒนาและควบคุม โดยหอการค้าปาฏิหาริย์ต้องการบุกเบิกสร้างโรงงานอีกมากมาย รวมทั้งค่ายฝึกทหารต่างๆ พร้อมกับการจัดการเรื่องภาษีด้วย นอกจากนี้แล้วเฉินกัวจินฉูเทียน ก็ได้ประทานตำแหน่งกัวซือของต้าเซี่ยให้แก่จักรพรรดิหยุนเมิ่ง เพื่อเป็นรางวัลด้วย พร้อมกับที่ให้นางเป็นเสนาธิการต่างประเทศของต้าเซี่ย ในขณะเดียวกัน ราชาหนานเซี่ยตงฟางเชียน ก็สามารถเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งดี อาณาจักรต้าเซี่ยนั้นไม่สามารถที่จะขาดหอการค้าปาฏิหาริย์ไปได้เลย บางทีอาจจะเรียกได้ว่าอาณาจักรต้าเซี่ยนั้นเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งของหอการค้าปาฏิหาริย์ แต่ทว่าในเมื่อได้รับผลกำไรร่วมกัน และความสำเร็จก็ได้ร่วมกันด้วย ก็ย่อมถือว่าได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นเอง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดมีอะไรที่ต้องใส่ใจด้วยอย่างนั้นหรือในเมื่อก็ได้รับผลประโยชน์ที่ดีร่วมกันนั่นเอง ส่วนชูเทียนนั้นเขาก็เคยบอกไว้ก่อนแล้วว่าถึงจะให้ตำแหน่งราชาหนานเซี่ยต่อเขามาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะกับยศถาบรรดาศักดิ์พวกนี้มันมีแต่จะทำให้เขาปวดหัวเปล่าๆแม้แต่พิธีที่ใหญ่โตในการแต่งตั้งอาณาจักรต้าเซี่ยเองเขายังไม่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมนักเลย ในเวลานี้นั้นฉู่เทียนได้นำสาวงามเดินทางลึกเข้าไปในทุ่งหญ้าสองคน นี่คือการตระเวนทำธุรกิจอย่างเป็นทางการในขณะที่เขาก็ไม่ค่อยสนใจกับงานการเท่าใดนักพร้อมกันนั้นเขาก็ได้พาเมิ่งหญิงหญิงไปเที่ยวยังทุ่งหญ้าแห่งนี้อย่างมีความสุข การได้ท่องเที่ยวในครั้งนี้ทำให้เมิ่งหญิงหญิงมีความสุขเป็นอย่างมากบรรยากาศของทุ่งหญ้าในเวลานี้เองก็ดูแตกต่างจากเมื่อก่อนเป็นอย่างมากด้วย ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้นางได้ไปทั้งสุสานโบราณแทรกซึมเข้าไปในเผ่าเร่ร่อน นางได้เห็นเรื่องราวต่างๆมากมายผ่านเข้ามาไม่ต้องมีศัตรูไม่ต้องสู้รบทุกๆวันที่ได้เดินทางเคียงข้างฉูเทียนค่ำไหนนอนนั่นท่องเที่ยวไปด้วยกันอย่างมีความสุขนี่เป็นการเดินทางที่ทำให้นางมีความสุขที่สุดในชีวิตของนางเลย ในวันนี้ขณะที่นั่งชมดวงตะวันอัสดงอยู่ฉูเทียนและเมิ่งหญิงหญิงกำลังเหนื่อยล้านางนั่งซบไหล่ของฉูเทียนบนผืนหญ้าจ้องมองดวงตะวันลับแสงไป ใบหน้าที่สะท้อนแสงของดวงตะวันสีแดงได้ส่องสว่างปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าทุ่งหญ้านี้ได้สะท้อนแสงสีแดงเหลืองออกมาสลับเป็นสีทองช่างเป็นภาพฉากที่งดงามอย่างมากเลยสายลมที่อ่อนโยนก็พัดผ่านเย็นสบายเป็นความสุขที่ราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ เมื่อหญิงหญิงก็นั่งกอดเข่าตัวเองพิงไหล่ฉูเทียนไปสายตาก็จ้องมองไปยังดวงตะวันที่หรี่แสงลงทีละน้อยใบหน้าสีขาวนวลราวกับหยกสลักของนางมีสีแดงระเรื่อเปื้อนอยู่นางได้กล่าวออกมาลอยๆว่า นี่ฉูเทียนพวกเรารู้จักกันมามากกว่าหนึ่งปีแล้วเจ้าคงจะลืมที่จะกล่าวอะไรบางอย่างกับข้าอย่างแน่นอน เอ๊ะกล่าวอะไรอย่างนั้นหรือ ฮึมก็รู้อยู่แก่ใจ เมื่อหญิงหญิงก็จ้องมองไปยังฉูเทียนราวกับมองโจรร้าย ข้าเคยบอกเจ้าเรื่องบางเรื่องไม่สามารถรอได้ข้าเองก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วหากว่าเจ้ายังรีรออยู่ข้าก็จะไม่รอเจ้าแล้วนะ ฉูเทียนก็แซงทำเป็นโง่งม หญิงหญิงเจ้าต้องการจะพูดอะไรอย่างนั้นหรือทำไมข้าไม่เห็นเข้าใจเลย สำหรับความสุขหลายๆวันที่เมิ่งหญิงหญิงได้สะสมมาทันใดนั้นคนกระล่อนคนนี้ก็ทำลายมันไปหมดแล้ว อ่า ในเมื่อเป็นแบบนี้นางก็เข้าใจแล้วแหละชายคนนี้รู้อยู่แก่ใจแต่กลับแซงทำเป็นโง่อยู่ได้นางจึงแค่นเสียงออกมาและยืนขึ้นพร้อมกับจะเดินหนี เจ้าโง่งมอยู่เช่นนี้ เจ้าจะต้องเสียใจ ข้าจะไม่สนใจเจ้าอีกแล้ว ฮะ ฉูเทียนก็หัวเราะออกไปเสียงดัง ขณะที่นางหันหลังจะหนีไป ทันใดนั้น มือทั้งสองข้างของเขาก็คว้ากอดไปด้านหลังของนางไว้ หนีเจ้า เจ้ามันอันธพาล ใบหน้าของหญิงหญิง แดงเป็นลูกตำลึงเลยทีเดียว พร้อมกับที่นางพยายามขัดขืนอยู่หลายครั้ง แต่กลับทำให้ร่างของตัวเองยึดตรึงอยู่ในอ้อมกอดของเขา นี่เจ้าเอาเปรียบข้า หืม กลับไปนะ ข้าจะไปฟ้องท่านพี่เลย ในขณะเดียวกัน ชูเทียนก็กล่าวออกมาว่า หญิงหญิง เจ้ากล่าวถูก บางอย่างมันไม่ควรจะนำมาล้อเล่น ชูเทียนได้กล่าวออกมา โดยที่ไม่สนใจท่าทางขัดขืนของเมิ่งหญิงหญิงเลย ดวงตาของเขาก็ปิดแน่น พร้อมกับดำดมไปยังกลิ่นของหญิงสาวอย่างอิ่มอกอิ่มใจ พวกเราแต่งงานกันเถอะ เมื่อได้ยินประโยคนี้ สมองของเมิ่งหญิงหญิงถึงกับโล่ง ว่างเปล่า ราวกับว่ามันกำลังจะหยุดทำงานเลย เอ๊ะ ไอ้เจ้าคนกะล่อนเนี่ยทำอะไรกับสมองข้ากันนะ แต่ในขณะเดียวกัน เมิ่งหญิงหญิงก็คิดว่า พวกเขายังไม่ได้บอกรักกันอย่างเป็นทางการเลย แต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะข้ามขั้นตอนขนาดนี้ ไม่คิดเลยจริงๆว่าชายคนนี้จะคิดอะไรเป็นอะไรที่ยากจะตัดสินได้ หญิงหญิงถึงกับพบว่านางไม่สามารถคาดเดาความคิดฉูเทียนคนเจ้าชู้คนนี้ได้เลย เออเจ้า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  หืม ทำไม เจ้าไม่ต้องการอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็รีบปล่อยแขนตัวเองออกมาทันที ยักไหล่และกล่าวออกไปว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าไม่ต้องการแล้วก็ ไม่ไม่สิไม่ ข้ายังไม่ได้บอกเลยว่าข้าไม่ต้องการ ข้าไม่รู้ หญิงหญิงถึงกับกล่าวตะกุกตะกักออกมา นางคิดว่าเรื่องนี้มันมีอะไรบางอย่างค้างคาอยู่ เออ ข้าเพียงแค่ ข้ากังวลเรื่อง เออ เออ ท่านพี่อ่ะ แล้ว แล้ว แล้วพวกเราจะทำอย่างไร ฉูเทียนถึงกับคิดว่าในเวลานี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่เหมาะที่จะกล่าวอะไรแบบนี้ออกมาสักเล็กน้อยนะ ฉูเทียนถึงกับขมวดคิ้วไปมา แม้ว่าเขาจะพบกับหญิงงามมากมาย นอกจากนี้แล้วแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีความโดดเด่น แต่ทว่าสำหรับเขาแล้วไม่มีใครเปรียบกับหญิงหญิงได้เลย ดังนั้นเขาจึงมีความรู้สึกให้กับนางมากกว่าใคร โดยเฉพาะท่านหญิงเมืองชิงอู นางเป็นสาวงามสง่า หาใครเปรียบได้ และยังเปี่ยมไปด้วยความสามารถ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะไม่มีชายใดหวั่นไหว แม้แต่ชูเทียนก็ยังเคยหวั่นไหวด้วยเช่นกัน ท่านหญิงเมืองสำหรับชูเทียนในเวลานี้ พวกเขาต่างก็รับรู้ความรู้สึกของกันและกันดี บางทีความรู้สึกนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าหญิงหญิงแม้แต่อย่างใด แต่ทว่าในบางครั้งนางอาจจะเป็นคู่หู เป็นสหายที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นแล้วจึงมีความรู้สึกหลายอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเคารพซะมากกว่า ส่วนหญิงหญิงนั้นเป็นคนที่ฉูเทียนไม่สามารถบอกได้ละเอียดนัก แต่ทว่าเมื่อเขาอยู่กับหญิงหญิงแล้วทำให้เขานั้นรู้สึกสบายใจและก็ผ่อนคลายมาก ชิข้าไม่ได้ตาบอดหรอกนะ กินอยู่กับปาก ท่านพี่เองก็ชอบเจ้าเช่นกัน หญิงหญิงได้กล่าวออกมาอย่างขุ่นเคือง แล้วก็ยังมีพี่หนานกง เว่ยเว่ยอัน แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนด้วย พวกเขาทุกคนต่างก็มองมาที่เจ้า ถึงแม้ว่าจะไม่แสดงความรู้สึกออกมาอย่างจริงจัง แต่พวกนางต่างก็เทิดทูนเจ้าเป็นอย่างมาก เพียงแค่เจ้าเอ่ย พวกนางก็ย่อมไม่สามารถต้านทานได้อยู่แล้ว ปัญหามากมาย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเจ้านั่นแหละที่ล่อลวงหญิงสาวคนอื่นทั้งหมด เอ๊ะ ไปเห็นตอนไหนกันเนี่ย สายตาของหญิงสาวผู้นี้คงฝ้าฟางไปแล้วกระมัง ฉูเทียนถึงกับกระแอมออกมาหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะกล่าวออกไปว่า หน้าตาที่หล่อเหลานั้นเป็นความผิดของข้าอย่างนั้นหรือ ที่จริงแล้วข้าออกจะเจียมเนื้อเจียมตัว ข้าสาบานได้เลยว่าไม่มีวันไหนเลยที่ข้าได้ล่อลวงพวกนาง หญิงหญิงถึงกับแค่นเสียงแสดงท่าทางไม่พอใจออกมาเลยทีเดียว ในทวีปแห่งนี้นั้นไม่ได้มีการกำหนดไว้ตายตัวว่าจะต้องมีคู่สมรสเพียงคนเดียว การที่ชายจะมีภรรยามากมายนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลย บางทีสำหรับเหล่าขุนนางแล้วกลับเป็นเรื่องทั่วไปซะด้วยซ้ำ หญิงหญิงก็รู้ดีว่าจิตใจของตัวเองนั้นที่จริงแล้วเรื่องเช่นนี้ก็ทำให้นางรู้สึกเห็นแก่ตัวอยู่บ้าง ไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่าความรู้สึกของนางที่สับสนและกังวลเรื่องดังกล่าวนั้น เพราะนางเกรงว่าจะสู้คนอื่นไม่ได้ ใช่แล้ว นางกลัวที่จะด้อยกว่าคนอื่นนั่นเอง ความรู้สึกด้อยนี้เป็นเพราะฉูเทียนนั้นเจิดจรัสมากจนเกินไป และก็ตั้งแต่เกิดแล้ว พรสวรรค์ของนางนั้นต่ำเตี้ยเรียดินกว่าใครๆเลย อีกอย่างในเวลานี้ นางก็ยังไม่สามารถเทียบหรือแข่งขันกับคนอื่นได้อย่างสูสีเลยแม้แต่น้อย แม้แต่พี่สาวของนางเอง หนานกงหยุน และเวยเวยอัน ทุกคนต่างก็มีความโดดเด่นเปี่ยมพรสวรรค์ มีความสามารถที่แข็งแกร่ง ด้วยคนที่อยู่ข้างกายของนาง หากเทียบกับพวกเขาแล้ว นางก็อดไม่ได้เลยที่จะรู้สึกพ่ายแพ้ ภายในจิตใจของนาง หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะรู้สึกย่ำแย่ นางคิดมาตลอดเลยว่า มีแค่นางเพียงคนเดียวที่ด้อยกว่าทุกคน เพราะด้วยเหตุผลดังกล่าวนั้น ตลอดหนึ่งปีมานี้ นางไม่มีคำว่าขี้เกียจในหัวเลยแม้แต่น้อย เพราะนางต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเต็มที่ นางพยายามอ่านตำรา ศึกษาหาความรู้อย่างเอาเป็นเอาตาย ตั้งใจจนขีดสุด ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์อาหารกระป๋อง หรือเป็นผู้ช่วยสร้างคลังสินค้าต่างมิติ ตลอดจนช่วยสร้างโลกจิตวิญญาณอีกมากมาย เพราะด้วยตัวของนางนั้นแตกต่างจากพี่สาวของนาง นางไม่มีอะไรที่ตัวเองถนัดเลย นางไม่มีความทะเยอทะยาน สิ่งที่นางทำก็คือวิ่งอย่างสุดกำลังเพื่อตามคนอื่นให้ทันก็เท่านั้น ฉูเทียนจึงได้กล่าวออกมาว่า แม่นางน้อยผู้โง่เขลา สมองของเจ้าคงมีปัญหาแล้ว ทำไมเจ้าต้องคิดอะไรมากมายให้วุ่นวายด้วยล่ะ ฉูเทียนที่เห็นจิตใจของนางสับสนวุ่นวาย เขาก็เผยยิ้มออกมาอย่างอบอุ่น พร้อมกับยกใบหน้าที่เรียวเล็กของนางขึ้นมาด้วยมือของเขา และกล่าวกับนางว่า หญิงหญิงที่ข้าชอบนั้นเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครไม่สามารถนำใครมาเทียบได้อยู่แล้ว จากนั้นก็โน้มตัวเข้าหานางจุมพิตที่ริมฝีปากที่เรียวงามและประณีตของสาวน้อยผู้นี้ ความงดงามของฉากดวงตะวันที่กำลังรับแสงบนทุ่งหญ้าที่กว้างขวางสุดสายตาพร้อมกับที่สองคนนี้ก็อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน